สวัสดีค่ะทุกคน แตงโมนะคะ วันนี้แตงโมจะนำท่า Glute bridge มาสอนเพื่อนๆกันค่ะทุกคน มันเป็นท่าปั้นก้นที่แตงโมชอบมากๆเลยอีกท่าหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนทำผิด วันนี้ก็เลยจะมาสอนการทำท่าที่ถูกต้องกันค่ะ เริ่มอย่างแรกเลยคือหลังไม่แอ่นนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะดันกระดูกสะโพกของเรานะคะ จะทำให้หลังของเราเนี่ยแนบติดไปกับพื้นเนาะ หลังจากนั้นท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่ลงน้ำหนักที่ส้นเท้านะคะ เวลาเราออกแรงให้ออกแรงที่ส้นเท้าเนาะ ตอนที่เรา perform ท่านี้นะคะ หรือตอนดันขึ้นเนี่ย ให้เราขมิบก้นนะคะ แต่ตอนดันอย่าดันเยอะเกินจนหลังงอนะคะ มันจะ injure back ของเราได้นะคะ หรือจะทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ย injure ได้นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งก้นดีๆ ทำช้าๆชัดๆ ลงน้ำหนักที่ส้นเท้านะคะ ทำช้าๆ ตอนดันขึ้น หายใจออก หายใจเข้า หรือถ้าใครกลัวลงน้ำหนักไม่ถูกก็สามารถ เอ่อ วางส้นเท้าของเราไปกับพื้นก็ได้นะคะ ถ้าใครมียางยืดที่บ้านนะคะ ก็หยิบมาใช้กับท่านี้ได้ด้วยเนาะ วันนี้จะมาสอน เอ่อ ตำแหน่งการวางของยางปั้นก้นนะคะ ถ้าเราวางไว้ใกล้กับเข่าเนี่ย มันจะยากมากกว่าเราวางแค่มันไกลกับเข่านะคะ ยิ่งไกลยิ่งง่ายนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังไม่งอเนาะ ลงน้ำหนักที่ส้นเท้า แล้วก็ถ้าใครที่ใช้ยางยืดเนี่ย พยายามไม่ให้เข่าหุบเข้าหากันนะคะ ดันเข่าออกจากกัน ถ้าใครทำถูกอ่ะ จะรู้สึกโดนข้างก้น แล้วก็โดนก้นเรามากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มียางยืดเนี่ย อันนี้ของร้านโมสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวโมลิงก์ไว้ข้างล่างให้เนาะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ